ว้าว ใครอยากได้ skin ฟรี Legend skin นี้และ skin อื่นๆ ดูคลิปนี้ด่วนเพราะเจมแจก skin ฟรี Legend ถาวร skin ฟรี Heroic ถาวร กรอบโปรไฟล์ถาวร และที่สำคัญนะฮะ เอฟเฟกต์ถาวรกิจกรรมนี้แจกเยอะแจกจริง แจกหนักซะด้วย ใครอยากได้ของฟรีวิธีทำง่ายๆ ดูคลิปนี้และอัปเดตใหม่ในวันนี้มีอะไรบ้าง ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปและไปดูกันเลยริบบินช็อปนูหนึ่งเรื่องเติมเกมแจกใหญ่เติมเยอะได้ลดเติมเยอะได้ลุ้น ฉลองห้าแสน sub แจกยับ สาม ต่อครั้งแรกกับ Richman Coin ยิ่งเติมยิ่งลดและ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone สิบห้า Pro Max add ไลน์เติมเกมทุก หนึ่งร้อย บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ สอง ยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการกับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดลุ้นต่อที่ สาม ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Lucky Coin ใช้ลุ้นของรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richman shop dot com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อลุ้นกันเลย อันดับแรกนะฮะมาดูกันนะฮะวันนี้เนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างภายในวันที่หนึ่งมกราคมเอ้ยไม่ใช่หนึ่งธันวาคมนะฮะใกล้ปีใหม่กันทุกทีแล้ว ใครจะไปเที่ยวไหนคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย <laughs> สำหรับกิจกรรมที่น่าสนใจนะฮะที่มาถึงตอนนี้ก็คือกิจกรรมรับได้ในกล่องกิจกรรมก็คือเป็นการเติมคูปองแล้วก็ล็อกอินต่อเนื่องนะฮะหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเพื่อที่จะรับ skin ฟรีซึ่ง skin นี้เนี่ยรับได้จากที่เราต้องเติมคูปองแต่คูปองนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ต้องจ่ายไปนะฮะเราก็ได้ skin ฟรีและนึกภาพออกปะ ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะมันมีกล่องสุ่ม skin ในระดับ Ultimate แต่ราคาโคตรจะยาจกชู <laughs> มันก็คือราคา สิบห้า คูปองนั่นเอง ซึ่งต้องขอบอกนะฮะว่าราคานี้เนี่ยมันก็ใช้ดวงในระดับหนึ่งนั่นแหละใครที่อยากได้เนี่ยก็ลองคิดดูลองพิจารณาเอาเองนะฮะเพราะว่าแต่เลื่อนมาสุดเนี่ยมันมีของเกลือเพียบนะต้องขอบอกเลย สิ่งที่สุ่มให้ได้เนี่ยรางวัล ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ skin แต่สิ่งที่น่าจะต้องได้มากที่สุดก็คือตัวธนูวิเศษอะฮะเพราะ skin มันออกยากธนูพวกนี้ออกง่าย ขอให้มันออกเยอะๆเพื่อที่จะไปแลก skin ถาวรได้ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม rov มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูงดุนครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดีรีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี rov ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขายมีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เดี๋ยวพี่พักจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปดูกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้นะกิจกรรมใหม่มาแล้วนะฮะสำหรับร้านค้าพเนจรคนเร่ร่อนของเรานะฮะซึ่งการเปิดร้านค้าพเนจรสิ้นสุดในวันที่สองเดือนธันวาคมเดือนนี้ก็คือพรุ่งนี้นั่นเองนะฮะใครยังมีคูปองเหลือเล่นด่วน เพราะเราต้องใช้คูปองแบบเหมาหน้าตักแบบเหมากระดาน อยู่ที่หนึ่งบวกหกบวกเก้าและบวกจนถึงสามร้อยห้าสิบคูปอง และนี่คือราคารวมกลางหน้าจอนะฮะว่าถ้าเราหมุนหมดกระดานเนี่ยเราใช้ทั้งหมดกี่คูปองและมันคุ้มไหมสำหรับพี่ปักนะต้องขอบอกเลยนะว่าคุ้มมากๆ เพราะมันมี skin ระดับสงกรานต์ของทูเลนตัวนี้อยู่ด้วยนะฮะซึ่งมันถาวรนะทุกคนแล้วไอตัว skin ทูเลนตัวนี้ต้องขอบอกเลยนะฮะมันคือระดับที่แบบว่ามันโคตรจะแพงอ่ะทุกคนสงกรานต์อ่ะมันคือ skin ที่คล้ายๆก๊อปอ่ะแต่ว่ามันเป็น skin ที่มันแพงมากๆ แต่มันเอามาให้เราเนี่ยเปิดสุ่มซึ่งรวมราคาแล้วเนี่ยมันไม่กี่บาทนะฮะถ้ามันรวมกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะได้นะฮะเพราะว่าหน้าต่างหน้านี้เนี่ยเหมาหมดเนี่ยรับนะฮะสาม skin ถาวรนึกออกปะเออสำหรับใครที่มีการถามนะฮะพี่ปักครับก่อนหน้านี้เนี่ยสิบห้าคูปองเนี่ยแลก skin ในระดับ Ultimate ที่พี่ปักบอกธนูควรได้เนี่ยเพราะมันใช้เท่าไหร่นั่นแหละทุกคนเห็นปะขั้นต่ำสี่แปดฮะเพราะสูงสุดคือสี่แปดฮะ <laughs> ก็แลก skin ที่มันแร่ๆก็แล้วกันนะทุกคนอย่าง skin บัตเตอร์ไฟด้านขวานะฮะอันนี้คือมาใหม่นะฮะหรือว่า skin ตัวลอเรียลนะฮะแต่ skin ไอริลิเลียนาและคาเฟนี่เนี่ยย้ำนะฮะว่าอย่าเพิ่งแลกเพราะสาม skin นี้เนี่ยมาทำกิจกรรม จี เอ็ม แจกอย่างบ่อยแต่เราได้บ่อยไหมไม่รู้ฮะและแต่ดวง <laughs> ดวงจริงๆเลยนะตัวคิดเนี้ยมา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 เข้าสู่กิจกรรมที่เราทุกคนเนี่ยอยากได้ skin ในระดับ Legend Heroic กรอบโปรไฟล์ถาวรและตราอัญเชิญเอฟเฟกต์ถาวรนั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่หลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันเป็นอันดีเลยนะฮะวิธีทำง่ายมากตามรูปภาพประกอบของ Garena rov เซิร์ฟไทยแลนด์นะย้ำว่าเซิร์ฟไทยนะฮะจะเป็นการแจกฟรีกิจกรรมนะฮะของ skin Legend Heroic ถาวรนะฮะเพียงแค่เราเนี่ยทำกิจกรรมดูถ่ายทอดสดนะฮะ AIC สองพันยี่สิบสาม ซึ่งมันเริ่มขึ้นแล้วนะฮะณวันที่สามสิบเมื่อวานซึ่งวันนี้เป็นวันที่สองนั่นเองนะครับกิจกรรมนี้จะเริ่มใช้ด้วยกันสองสัปดาห์เท่านั้นนะฮะจะต้องสะสมแต้มเพื่อที่จะไปแลก skin ในระดับ Legend แล้วก็ Heroic นั่นเองนะครับย้ำนะฮะว่าต้องสะสมแต้มระยะเวลาสะสมเนี่ยอยู่ที่สามสิบจนถึงวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมก็คือเดือนพฤศจิกาเนี่ยเริ่มไปแล้วนะฮะถือว่าไม่นับเอาเป็นว่าเดือนธันวาตั้งแต่หนึ่งธันวาวันนี้ที่พี่ปักลงคลิปเนี่ยจนถึงยี่สิบสี่นะฮะนี่คือช่วงรางวัลที่เราต้องสะสมคะแนนแต่ช่วงที่สามารถแลกรางวัลได้เนี่ยก็จนถึงสิ้นปีคือวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับย้ำใครที่เข้าไม่ถูกอย่าลืมนะฮะเข้าทางเว็บไซต์ที่ จี เอ็ม เนี่ยทิ้งไว้ก็ได้นะฮะวิธีการสะสมคะแนน จี เอ็ม ก็บอกแล้วนะฮะว่าอย่างง่ายจริงๆมีอยู่สองหัวข้อหลักๆเลยหนึ่งเนี่ยสะสมคะแนนจากภารกิจของ Valor ที วี นะฮะเฉพาะวันที่มันมีการแข่งเท่านั้นนะมันจะขึ้นเด้งให้เราทำนะทุกคนหลังจากที่ได้รับคะแนนเนี่ยมีการล็อกอินอะไรพวกนี้เนี่ยคือแจกคะแนนทั้งนั้นนะและที่สำคัญเราดูถ่ายทอดสดครบตามเวลามันก็แจกตอบคำถามถูกผิดมันก็แจกแล้วที่สำคัญที่สุดคือต้องกดเชียร์ทีมที่เราโปรดด้วยมันก็แจกนะฮะแต่ถ้าไม่กดเลยเนี่ยมันไม่ได้เลยนะทุกคนสองนะฮะนำคะแนนที่เราได้เนี่ยไปแลกรางวัลหน้ารางวัลแค่นั้นเองและทุกคนถามหารางวัลแน่นอนว่าพี่ปักครับ ไอ้ที่เราทำกันเยอะแยะมากมายก่ายกองเนี่ยรางวัลมันคุ้มไหมแล้วรางวัลมันเป็นประเภทไหนก็ตามรูปภาพนี้นะฮะสำหรับกิจกรรมตัวแชมเปี้ยนชิพนี้แจกหนักแค่ดูถ่ายทอดสด AIC สองพันยี่สิบสาม นะผ่าน Valor ที วี ซึ่งสามารถเข้าผ่านโทรศัพท์ที่หน้าตัวเกมได้นะแต่มันจะกินแบตเตอรี่ แนะนำให้เข้าผ่านลิงก์เว็บนะฮะมันจะกินแบตน้อยนั่นเองแต่เราต้องล็อกอิน Garena หรือว่า Facebook นะฮะรหัสเกมเนื้อไหมครับซึ่งตามรูปภาพเลยฮะว่าจะมีการแจก ห้าพันสี่ร้อย แต้ม สี่พัน แต้ม สองพันแปดร้อย แต้ม จนถึง สองพันสามร้อย แต้มตามลำดับสายบนมาขวาล่างนั่นเองนะครับกิจกรรมนี้แจกด้วยกันตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมื่อวานจนถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้นะฮะซึ่งขอย้ำอีกทีว่าการแจกนี้แน่นอนฮะมีจำนวนจำกัดแล้วมันแจกถาวรนะไม่ต้องไปลุ้นรับอีกหนึ่งรอบโอเคไหมครับวิธีการเข้ารับเนี่ยง่ายโคตรจะง่ายก็คือออกมาหน้าต่างเกม rov สำหรับคนที่เข้าผ่านตัวเกมนะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้เข้าผ่านตัวเกมเนี่ยเข้าผ่านลิงก์ที่พี่ปักบอกนะไปเอาได้นะในเว็บของ garena rov Thailand ดูที่ซ้ายบนมันจะเขียนคำว่า AIC อยู่กดไปเลยฮะซึ่งพอกดมาในหน้านี้เนี่ยมันจะขึ้นคำว่าไม่พบเนื้อหาเลยอะไรแบบนี้เพราะกิจกรรมมันยังไม่ได้แข่งขันในเวลาล่าสุดนะพี่ปักอัดคลิปตอนนี้ประมาณตีสองนะฮะเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะฮะหลังจากเข้ามาแล้วเนี่ยเราเห็นกันว่าเข้าสู่หน้ากิจกรรมนี่กดรับไปเนี่ยปะได้แล้วยี่สิบคะแนนสองนะฮะเราเชียร์ไปเลยฮะถ้าทีมไหนชนะเราก็จะได้คะแนนเพิ่มเออถ้าไม่ชนะก็ได้คะแนนจากการเชียร์อยู่แล้วแต่อย่าทำนิสัยแบบไม่กดเชียร์นะทุกคนเออไม่ว่ายังไงก็กดไว้ก่อนนะเอาง่ายว่าถ้าเป็นพี่ปักอะคือกดไว้ก่อนแพ้ชนะไม่รู้อะแต่กดไว้ก่อนวันที่สามสิบเนี่ยเราไม่ทันแล้วเรามาทันทีเดียวก็คือวันนี้นะฮะวันที่หนึ่งเดือนสิบสองนะฮะก็เลือกไปสุ่มๆเอาไปแค่นั้นนะทุกคนแป๊บเดียวพี่ปักได้ร้อยคะแนนและง่ายมากหลังจากที่เราได้รับคะแนนแล้วนะฮะให้กดคำว่าแลกคะแนนมันจะโผล่มาหน้าต่างหน้านี้คะแนนที่เราต้องใช้เนี่ยในการแลก skin ในระดับตัว Legend คือ ห้าพันสี่ร้อย ตามที่พี่ปักบอกนะฮะส่วน Heroic คือ สี่พัน แต้มนอกจากนั้นก็ลดหลั่นลงมาเรื่อยๆๆตามหน้าต่างหน้านี้นี่คือของรางวัลทั้งหมดที่ จี เอ็ม แจกนั่นเองนะครับนึกภาพออกใช่ไหมตารางการแข่งขันดูหน้านี้อาจจะดูยากพี่ปักสรุปให้ก็แล้วกันนะฮะ Garena RoV Thailand นะฮะเช็คด่วนตารางการแข่งขันซึ่งตารางเนี่ยก็จะมีในวันพรุ่งนี้นะฮะคือวันที่หนึ่งวันนี้แหละมีบ่ายสองกับสี่โมงเย็นและก็หกโมงเย็นจะแบ่งเป็นกลุ่มนะฮะก็จะดูได้นะว่าทีมไหนเนี่ยเจอกับทีมไหนบ้างแต่นี่คือตารางการแข่งขันรายวันที่หนึ่ง สอง สามนั่นเองนะฮะที่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งแคปหน้าจอนี้ไว้ย้ำว่าแคปหน้าจอนี้ไว้แล้วเข้าตามเวลาที่เขาเริ่มการแข่งขันเราจะได้คะแนนเต็มทุกแมตช์โอเคไหมทุกคนไอเนี่ยวิธีการเก็บคะแนนง่ายมากๆแล้วมีเพียงแค่นั้นนะฮะตอนนี้เนี่ยมีข้อมูลข่าวเสริมมานิดนึงนะฮะสำหรับ เอ โอ วี New Page นี้นะฮะซึ่งการแข่งขันตัวนี้เนี่ยหลุดเพลงประกอบมาด้วยนะฮะชื่อว่า Mark Your Legacy นั่นเองนะฮะซึ่งก็ไม่รู้หรอกนะฮะว่ามันฟังแล้วเพราะสำหรับทุกคนหรือเปล่าแต่สำหรับพี่มาปักเนี่ยโอเคนะฮะฟังแล้วมันดูคลื้นเคลิงฮึกเหิมดีระดับหนึ่งนะทุกคนซึ่งจะมี ประเทศจีนไทเปนะฮะเทศประเทศไทยประเทศเวียดนามประเทศอินโดนั่นเองนะครับ ที่ร่วมการแข่งขัน สิบสอง ทีมจาก สี่ ทัวร์นาเมนต์นะฮะหรือว่า สี่ ภูมิภาคและ หนึ่ง ภูมิภาค wild card นั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยต้องขอบอกนะควรเล่นนะสำหรับรับสกินฟรีนี้ แต่พี่ปักจะให้เราดูคลิปเพลงเล็กๆน้อยๆนะฮะไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า แต่ถ้าติดลิขสิทธิ์เนี่ยก็คือดูไม่ครบฮะแค่นั้นเองฮะ <laughs> ไปดูไปฟังกันเลย หลังจากที่ฟังกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างนะฮะใครเล่นกิจกรรมนี้และคิดว่าควรเล่นหรือว่าไม่ควรเล่นยังไงคอมเมนต์มาได้นะฮะพี่ปักก็อยากรู้แต่สำหรับพี่ปักในกิจกรรมเนี่ยมันไม่ได้ได้ยากจนเกินไปแต่มันใช้เวลาในการทำแบบต่อเนื่องห้ามขาดนึกออกไหมคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะฮะไปแล้วนะครับจุ๊บจุ๊บมัวมัวจ้าบ๊ายบายเด้อ